ป๊าด หัวใจตื่นเต้นเลยบ่าวไก่ เดี๋ยวเบิ่งไกลๆ หัวใจเต้นตึกตักตึกตักเลย
นี่ สะพานนี่เห็นบ่พี่น้อง
จักมันเลี้ยวไปไสมาไส ปวดหัว
จักไปไสมาไส คดโค้งงูเงี้ยว คดโค้ง จักเพิ่นสิไปไส จักเพิ่นสิมาไส พี่น้องเอ้ย
เอาละ อีกต่อไปเป็นคลิปและเป็นภาพที่นำเสนอเด้อบ่าวไก่เด้อ ภูมิใจนำเสนอให้บ่าวไก่เห็นว่านี่คือสะพานพระราม 9 เป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเชื่อมต่อไปยังบางขุนเทียน หรือว่าไปเชื่อมต่อกับถนนมอเตอร์เวย์ M82 ที่จะไปสมุทรสาคร
โอ้โห พี่น้อง โอ้โห มันคือยิ่งใหญ่อลังการแท้ นี่ สร้างสองสามเส้นทางมาประจบกันอยู่หม่องเดียว ว้าว
ป๊าด
โต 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 พี่น้องเอ้ย
โฟกัสไปที่สะพานบ่าวไก่ ที่สะพาน
ที่สะพานเด้อ ที่สะพานเด้อ
เป็นสะพานพระราม 9
นี่คือจุดไฮไลท์ที่เฮาอยาก บ่าวโบ้อยากพาบ่าวไก่มาเบิ่งนี่หม่องนี่แหละ
ตรงแถวขึ้นนี่เป็นสะพานพระราม 9
ตัวเก่าบ่
แม่น สะพานเก่า มันสร้างใหม่ด้านซ้าย โอ้ เป็นทางด่วนเด้
เฮิงปานใดเนาะ มันสิเปิดใช้บริการเนาะ
โอ้ อันนี้จังว่าเด้อ ติดตามข่าวเด้อบ่าวไก่เด้อ
บ่ ไผฮู้ข้อมูลก็บอกใต้คอมเมนต์แหน่เด้อ เพิ่นเปิดใช้บริการ
ป๊าด เบิ่ง
หลายปานใดเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งเอาติล่ะ ขนาด โอ้ สลิงแขวนเพิ่นน่ะ ป๊าด
นี่ ป๊าด มีรูปพญานาคอีก เออ ตัวเก่านี่สิบ่มีเนาะ รูปพญานาค ตัวใหม่นี่สิมีรูปพญานาคอีกพี่น้อง
ป๊าด
ว้าว สุดยอดอีหลอ อีหลอ สุดยอด เพิ่นเก่งอีหลีหลอเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห
นี่แหละคือไฮไลท์ที่บ่าวโบ้อยากพาบ่าวไก่มาเบิ่งเด้
อยากไปสัมผัสลองเบิ่งเด้เนาะ ถ้าเพิ่นให้จอดรถย่างนี่ บ่าวไก่ก็สิย่างเลาะเบิ่งอยู่นี่แหละพี่น้อง
เพิ่นยังบ่ทันเปิดใช้บริ ใช้แต่ว่ากัน
เนาะ
เพิ่นยังบ่ทันเปิดใช้งานเบิ่งเอาติล่ะ
โอ้ เพราะว่าตรงนี้บ่ทันได้เชื่อมต่อกันแล้วเนาะ นี่ เครื่องมือเพิ่นใช้เฮ็ดการก่อสร้างนี่ก็
ป๊าด
เครื่องมือทันสมัยอีหลีได๋ นี่ เพิ่นใช้ เพิ่นลดแรงงานคนขนาดนี้พี่น้อง เพิ่นส่วนมากเพิ่นสิใช้เนาะ
เห็นบ่ เห็นบ่ บ่าวไก่
ใช้เครื่องจักร เอ้า นี่ เพิ่นเชื่อมต่อ
เคยมาจักเทื่อบ่นี่
บ่ บ่ ยังบ่ทันได้เคยมาเด้อ
เว้าอีหลี
อีหลี เพราะว่าบ่าวไก่ก็อยู่พู้น อยู่รามอินทราพุ้น อยู่รามอินทรา อันนี้ก็อยู่ไส พระราม 2 เลยแม่นบ่
จะไปเชื่อมต่อสุขสวัสดิ์พระราม 2 นี่
แม่น แม่น สิบ่มีโอกาสมาบ่ บ่ได้มีรถมีราง บ่จักสิมาจั่งใด
ป๊าด
ตัวนี้
เอาล่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโบ้กับพาบ่าวไก่มาเบิ่งคลิปเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย มารับชมความตื่นเต้นของถนนเมืองไทย บ่าวโบ้จะเชื่อมต่อไปยังถนนพระราม 2 เด้อพี่น้องเด้อ มุ่งหน้าไปดาวคะนอง มุ่งหน้าไปสมุทรสาคร สำหรับคลิปนี้บ่าวโบ้เองสิขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้พี่น้อง ก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญ สนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ย สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สำบายดีบ่าวไก่
สวัสดีบ่าวโบ้
โอ้ มื้อนี้สิพาบ่าวไก่มาเบิ่งจุดเริ่มต้นของถนนพระราม 2 เด้บ่าวไก่
มันเริ่มต้นหม่องจุดนี้นี่บ่
ด้านหน้าของเฮานี่แหละจะเป็นจุดเริ่มต้นของการก่อสร้างทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82
โอ้
บางขุนเทียนบ้านแพ้ว
ปาดโธ่
เดี๋ยวบ่าวไก่สิเห็นความอลังการของการก่อสร้างเด้บ่าวไก่
แม่นบ่ โอ้โห คือสิยิ่งใหญ่อลังการดีๆ เนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งภาพจริงๆ เลยบ่าวไก่ สิได้เห็นความชัดเจนของถนนพระราม 2 ว่ามันเป็นเฉกเช่นไร
ไปเลย พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
ไป ไป ลุย
ลุย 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 เอ้า อันนี้คือหยังนี่บ่โบ้ ป๊าดโธ่
นี่แหละคือจุดเริ่มต้นเลยบ่าวไก่
โอ้โห เบิ่ง เพิ่นยังมีการก่อสร้างอยู่เด้ ข้างล่างนี่เฮ็ดถนนหนทางอยู่
แม่น
โอ้ นี่ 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 โอ้โห ถนนจะตัดปุ่นตัดพี้
นี่คือจุดเริ่มต้นจากทางด่วนแจ้งวัฒนะพระราม 9 นะบ่าวไก่นะ
บ่
เฮาก็แล่นเชื่อมต่อข้ามมาตรงสะพานพระราม 9 ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา นี่คือจุดเริ่มต้นเลย
จุดเริ่มต้นคือว่านับหนึ่งแล้วเนาะ นับหนึ่ง
แม่น จากทางด่วนพิเศษเฉลิมมหานคร นี่เบิ่งเอานี่ โอ้ ป๊าด ความอลังการ
อะไรจะขนาดนี้ ป๊าด อิหยังคือขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เห็นบ่ เห็นบ่
นี่ ฮูปอันนี้เนาะบ่โบ้ บ่ไกล คล้ายๆ เบิ่งคือฮูปง่ามหมากกะทุนบ้านเฮาเนาะ แม่นเนาะ
คือแม่น แม่น
แม่น แม่น แม่น คล้ายๆ คือกันเนาะ
นี่แหละ
คล้ายๆ คือกันโอ้
ปาติโท
ปาติโท โท โท ปาติโท บักโม่ บักแตง โอ้
ความอลังการของถนนบ่าวไก่
นี่แหละครับ นี่คือฝีมือของประเทศไทย การก่อสร้างของประเทศไทยล้วนๆ เด้เนาะบ่โบ้เนาะ
แม่น จากจุดเริ่มต้นนะเนี่ย บนถนนหมายเลข 35 นะบ่าวไก่นี่ นะ แล้วก็สิดิ่งยาวไปเลย จนไปสิ้นสุดแยกพุ้นแหละ
จักสิไปสิ้นสุดอยู่ไสนี่
อยู่บ้านแพ้ว
บ้านแพ้ว
สมุทรสงคราม
สมุทรสงคราม ป๊าดโธ่
อันนี้สิเป็นทางด่วนลอยฟ้ายาวไปเลยเลยบ่าวไก่ถ้าสร้างแล้วเสร็จนะ
แม่นบ่
โค่นแชมป์เลย
แม่นบ่
โค่นแชมป์เก่าคือทางด่วนบางนาตราด
โอ้
ที่สะพานลอย ที่เป็นสะพานหรือว่าเป็นทางด่วนที่ตรงดิ่งยาวที่สุดในประเทศไทยคือบางนาตราด
บางนาตราด
แต่ถ้านี่สร้างเสร็จแล้วนะ
อันนี้สิโค่นแชมป์เลยว่าซั่นนะ
แม่น จะเป็นเส้นทางที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ทางด่วนลอยฟ้านะ โอ้โห เบิ่งที่ใดพุ่นน่ะ ปาติโท การก่อสร้าง
นี่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าทันได้สร้าง บางจุดกะเพิ่นเอาขึ้นอันนี้แล้วเนาะครับเนาะ บางจุดเพิ่นเอาขึ้นอันนี้แล้ว บางจุดเพิ่นก็บ่ทันเอาขึ้นนี่ครับ
มีบางจุดบางช่วงบางตอนที่เพิ่นสร้างแล้วเสร็จ แล้วก็มีบางจุดบางช่วงที่เพิ่นยังสร้างบ่ทันแล้วเสร็จ
แม่นครับ
นี่คือจุดนี้คือจุดตรงดาวคะนอง
จุดตรงดาวคะนองบ่นี่
แม่น ที่เฮาเคยไปแต่ละเทื่อ หรือว่าบ่าวโบ้เคยไปก็จุดแถวๆ บางขุนเทียน
นี่นะ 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 พี่น้องเอ้ย โอ้โห
บ่าวไก่คิดว่าบ่าวเพิ่นเอาเงินมาแต่ไส
จักเพิ่นเอาเงินมาแต่ไสเนาะ มาเสามาสร้างไงพี่น้องเอ้ย
บางท่านเพิ่นก็ว่าเงินจากการกู้ว่าซั่น
กู้ว่ะ
บางท่านก็ว่าเงินจากภาษีประชาชน
ผมว่าบ่าวไก่ว่าเงินจากภาษีประชาชนนี่แหละ เพราะว่าเพิ่นรัฐบาลเพิ่นพัฒนาได้ดี แล้วก็การส่งออกของเพิ่นก็ ดีเนาะ
น่าเชื่ออยู่เด้บ่าวไก่ว่าเพิ่นเอาเงินมาจากภาษีประชาชน เพราะว่าประชากรเพิ่นหลาย
ประชากรเพิ่นหลาย
เพิ่นหลายแล้วเพิ่นก็มีเงินมาจ่ายภาษี เก็บเงินภาษีหลายๆ
โอ้โห
ป๊าด ออนซอนบ่ ออนซอนบ่
นี่ เพิ่นมีแต่ใช้เครื่องจักรกลแบบทันสมัยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้
ก่อนหน้าที่บ่าวโบ้พาบ่าวไก่ไปนะ บ่าวไก่คิดออกบ่ว่าบ่าวโบ้พาไปหม่องใด
บ่ คิดบ่ออกเลย
ลืมแล้วติ เฮาไปตรงคลองไผ่ ไปโคราช
อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว สะพาน M6 แม่นบ่
แม่น มอเตอร์เวย์ M6
มอเตอร์เวย์ M6 มอเตอร์เวย์ M6 ป๊า บ่าวไก่ว่าเกือบส่ำกันกับมอเตอร์เวย์ M6 พุ้นนะนี่ แต่ว่ามอเตอร์เวย์ M6 มันสิเห็นวิวภูเขาเนาะ มันอยู่ต่างจังหวัด วิวมันสิงามอีกแบบหนึ่ง งามไปคนละแบบ
จุดนี้คือจากกรุงเทพออกมาเขตปริมณฑลและออกจังหวัดที่ใกล้เคียงจากกรุงเทพ
โอ้โห พี่น้อง
เอาง่ายๆ คือว่าทางด่วนนี้มุ่งหน้าออกสู่เพชรบุรี ออกสู่ประตูสู่ภาคใต้ของประเทศไทย
โอ้ นี่ทางออกมาภาคใต้
แม่น
นี่นะ เพชรบุรี เพชรบุรีนะ เพชรบุรี สมุทรสาคร
ก่อนหน้าที่เฮาไปน่ะคือทางเชื่อมต่อออกไปภาคอีสานของประเทศไทย
ภาคอีสานเนาะ ภาคอีสานทางนั้น
แม่น บ่าวไก่ แม่น โอ้โห เป็นจังได๋เห็นแล้ว
ตื่นตาตื่นใจหลายพี่น้องเอ้ย ตะลึงในการก่อสร้าง โอ้โห ตกใจเลยเห็นว่า โอ้โห มา แล้วเฮามาอีก เฮามาแต่ไสนี่ เฮาอยู่กรุงเทพแต่เหิงนี่ก็บ่ทันได้มาเห็นจักเทื่อ เพิ่นว่า
<laughs> บางคนก็สิว่าบ่าวไก่นี่เวอร์
เวอร์ เวอร์ เพิ่นว่า โอ้ย อย่าเวอร์เด้อบ่าวไก่ บ่าวไก่บ่ได้เวอร์นะครับเนาะ บ่าวไก่คนบ้านนอกเนาะ เด็กบ้านนอกเข้าเมืองกรุงก็ปกติครับ เคยเห็นแต่งัวแต่ควาย
ก็ถือว่าฝากรับชมเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อ รับชมเพื่อความสนุกสนานเนาะ
แม่นครับ
รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการเรียนรู้ บ่าวโบ้กับบ่าวไก่เองก็ถือว่าเป็นคนจากบ้านนอกเนาะ บ้านเฮาบ่มีแบบนี้ อาจจะมีแต่ถนนที่อยู่ตัวเมืองใหญ่ๆ เท่านั้น ถ้าเป็นถนนก็อาจจะบ่อลังการขนาดนี้ นี่มันอลังการ
มันอลังการ อลังการงานสร้างนี่ครับ แต่ว่าบ้านบ่าวไก่สิมีแต่ท่งไฮ่ท่งนาเด้อ บ้านบ่าวไก่ครับ สิบ่มีดอกถนนจังซี่ครับ มีแต่อะหยัง ขัวข้ามห้วยจังซี่ <laughs> หรือว่าสะพานข้ามห้วยข้ามน้ำเซ สะพานน้อยๆ เนาะ อันนี้ โอ้โห เหมือนหลุดออกมาจากอีกโลกหนึ่งของประเทศบ่าวไก่เลย ก็ว่าซั่นได้ ถือว่าเว้าจังซี่ก็บ่ได้เว้าดูถูกประเทศเจ้าของเด้อครับ ก็ฮักประเทศเจ้าของคือเก่า แต่ก็ฮักประเทศที่มาทำมาหากินคือกันครับพี่น้องครับ แค่อยากนำเสนอเป็นแนวทางให้ FC ทางบ้านบ่าวไก่เห็นว่าประเทศไทยไปฮอดไสแล้วจังซี่ ประเทศลาวเฮาไปฮอดไสแล้วซื่อๆ ครับพี่น้องครับ
บ่าวไก่เป็นความคิดที่ดีเด้
แม่นแม่น ถี่ๆ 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 ได้คุณภาพอีหลีพี่น้องเอ้ย
ปาด ออนซอนหลาย ออนซอนที่ได้เห็นพี่น้องเอ๋ย นี่แหละเพิ่นว่า คันบ่ออกจากบ้านก็บ่เห็นด่านแดนไกล บ่าวไก่เอ้ย
แม่น สุขอยู่ในฟ้า มีแต่แดดกับฝน สุขอยู่ในเมืองคน ได้เห็นสิ่งใหม่ๆนะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้โห พี่น้อง นี่แหละ สุขอยู่ในเมืองฟ้า มีแต่แดดกับฝนว่าซั่น
แม่น
<laughs> นี่แหละพี่น้อง บ่าวบอกพี่น้องถึกลิ้นพันกันอยู่ก็กระได ด้านซ้ายมือจะไปถนนกาญจนาภิเษกหมายเลข 9 ฝั่งตะเวนตกเลยพี่น้องเด้อ ไปพระประแดง ไปบางแค ไปบางนา ก็ถือว่าเป็นแนวทางในการเรียนรู้ให้บ่าวไก่มื้อนี้เดินทางมาเห็นสิ่งแปลกใหม่ บ่าวโบก็อยากนำเสนอก่อนหน้าที่เดินทางออกไปทางต่างจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะ ได้เห็นถนนต่างจังหวัดของเมืองไทยก็ได้เพลิดเพลินอีกแบบหนึ่ง ได้เห็นธรรมชาติ ได้เห็นบ้านเมือง ได้เห็นต่างจังหวัดที่ใหญ่โตโอ่อ่า มื้อนี้มาเห็นกรุงเทพเมืองไทย มาเห็นตึกสูงใหญ่ มาเห็นป่าปูนเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นแบบ ก็เป็นแบบอีกแบบหนึ่ง รสชาติอีกแบบหนึ่ง เหมือนเฮาอยู่ อันนั้นอยู่แบบบ้านนอก เข้ากรุงจั่งซี้ ได้เห็นสิ่งแปลกใหม่ ได้เห็นการพัฒนาของประเทศไทย ได้เห็นการพัฒนาอยู่ในกรุงเทพมหานคร ใหม่ๆ เกิดใหม่เรื่อยๆ เนาะ เฮ็ดใหม่ออกมาเรื่อยๆ
ฝั่งนี้ บ่าวไก่ ฝั่งนี้เป็นถนนหมายเลข 9 เด้อ นี่ เห็นบ่ด้านซ้ายนะ ก็เป็นถนนหมายเลข 9 แล้วก็เป็นจุดด่านเก็บเงินบางขุนเทียนนะ บ่าวไก่นะ
ถนนหมายเลข 9 นี่ยาวเนาะ บ่าวไก่ปะ
ยาว ยาว อ้อม อ้อมเลย เป็นวงแหวนเลย เป็นวงแหวนอ้อมเมืองเลย
อ้อมในตัวกรุงเทพเลยก็ว่าได้
น่า เห็นบ่ด้านซ้ายนะ
ตัวพี่น้อง
ปาด
สุดยอด อลังการ ออนซอนบ่ งานสร้างอีหลีครับพี่น้องครับ นี่คือประเทศไทยครับ หนึ่งเดียวในเอเชียครับพี่น้องครับ
ด้านซ้ายก็จะเป็นทางออกมาจากทางจุดตัดนะ ออกมาจากด่านเก็บเงินบางขุนเทียน
โอ้ นี่ นี่ นี่
ซึ่งมุ่งหน้ามาจากบางนา ถนนกาญจนาหมายเลข 9
เพิ่นก่อสร้างใหม่เรื่อยๆ เนาะนี่ เพิ่นเฮ็ดถนนใหม่เด้นี่ นี่
ก็ถนนที่เชื่อมต่อออกมาจากดาวคะนองเด้บ่าวไก่ โอ้ เป็นถนนมอเตอร์เวย์ M82
โอ้ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ทันได้ฮอดนี่เนาะ
แม่น ช่วงบางกะดีแสมดำ
นี่ มหาชัย สมุทรสาคร เพชรบุรี
ก็อย่างที่บ่าวโบบอกแหละว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนที่มุ่งหน้าไปทางภาคใต้ ออกสู่ภาคใต้ของประเทศไทยอะ
โอ้
ออกสู่เพชรบุรี จะผ่านสมุทรสาคร สมุทรสงครามนะ อาจจะผ่านแถวๆ ราชบุรี แล้วก็ออกไปทางเพชรบุรี จุดเริ่มต้นก็คืออยู่ตรงนั้นแหละ บ่าวไก่ ที่บ่าวโบบอกนะ คือเอิ้นว่าทางด่วนบางขุนเทียนบ้านแพ้ว
บางทางด่วนมา ทางด่วนบ้านแพ้ว
บางขุนเทียนบ้านแพ้ว
โอ้ บ่าวไก่ตื่นเต้นจนบอกบ่ถืก <laughs> ลืมแล้วบ่าวไก่ ลืมคนลืมไว้ ลืมไว้
ก็คือว่ามื้อนี้บ่าวโบกับบ่าวไก่มาในเชิงเรียนรู้พี่น้อง มาในเชิงท่องเที่ยวเด้อ ถ้าท่านใดที่มีข้อมูลก็ฝาก
ใต้คอมเมนต์นะครับ
ใต้คอมเมนต์บ่าวไก่แหน่เด้อ เพื่อเป็นการเรียนรู้ อาจจะมีอีกหลายๆ ท่านที่เพิ่นอยากมารับชม อยากมาเรียนรู้ ก็ฝากทุกท่านคอมเมนต์ใต้วิดีโอ เพื่อเป็นวิทยาทานในการเรียนรู้ของอีกหลายๆ คนที่บ่เคยมา ของอีกหลายๆ คนที่ยังบ่ทันเคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ครับ นี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ ที่หนึ่งในไทย ที่หนึ่งในเอเชีย
เจ้าเบิ่งฝั่งนั้นบ่าวไก่ ป๊าด พู้น พู้น ฝั่งนั้น ฝั่งนั้น
โอ้ พี่น้อง
ปะโธ่ ออนซอนในทางเทิงพุ้นนะบ่าวไก่
ออนซอนเด้พี่น้อง ป๊าด นี่ นี่ เครื่อง
ป๊าด
เป็นเครื่องเพิ่นเอาถนนมาวาง เอาแผ่นมาวางเนาะ
ป๊าด บ่าวไก่เบิ่งคือจั่งแบบอาณาจักรหนึ่งเลยบ่าวไก่
แม่นๆ เหมือนเฮาอยู่ในอันอุโมงค์สะพานนี่ก็ว่าซั่นได้
ป๊าด เบิ่งความอลังการของ
ความยิ่งใหญ่ของประเทศไทยเนาะ ความยิ่งใหญ่ ความการก่อสร้างของเพิ่นยิ่งใหญ่อลังการอีหลีครับ
คือว่าบ่เคยมาเลยนะบ่าวไก่ แต่ว่าบ่ได้มานี่ก็หลายเดือนแล้ว มื้อนี้นะแม่นความคืบหน้าเนี่ยแม่นแบบว่า อุ้ย เพิ่นสร้างได้อย่างรวดเร็วเลย
มันคืบหน้าได้หลายเติบบ่นี่บ่าวโบ้
แม่นๆๆ แต่ก่อนเพิ่นยังมีบางจุดบางตอนที่เพิ่นก่อสร้างตอม่อหรือว่าก่อสร้างเสา แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นได้ทำการปูเป็นพื้นถนนด้านบนนะบ่าวไก่นะ
โอ้ แต่ก่อนบ่ทันได้ปูน ป๊า คนเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เทิงพุ้น
เห็นบ่ เห็นบ่
โอ้ เห็นตัวน้อยๆ หนึ่ง <laughs> ก็มันสูงเนาะครับเนาะ แนมเข้าไปเห็นคนตัวน้อยๆ หนึ่งพี่น้อง
ส่วนตัวบ่าวโบ้ก็เชื่อนะว่าบ่าวไก่บ่เคยมาแน่นอน
บ่เคย บ่เคยครับ บ่เคยมาอีหลีทางนี้ เพราะว่าจากหม่องเฮ็ดงานมาทางนี้ก็ไกลเสียเหลือเกิน เฮาจักสิมาหยังมานี่ครับ ถ้าบ่ได้บ่าวโบ้พามา ถ้าบ่มีโอกาสบ่าวโบ้ไปรับมา ไปมาเบิ่งมาชมการพัฒนาของประเทศไทย คือสิบ่มีโอกาสสิได้เห็น อาจสิเห็นแต่อยู่ในทีวี แล้วก็อยู่ในช่องยูทูบเพิ่นต่างๆ รับชม บ่าวไก่ก็มักเบิ่งนะครับ มักเบิ่งการพัฒนาของประเทศไทย มักเบิ่งแบบการสร้างสาสิ่งใหม่ๆ ขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ นี่คือว่าการพัฒนาของประเทศไทยแบบบ่มีการหยุดยั้งเพิ่นว่าเนาะ
วินาทีแรกที่บ่าวโบ้ได้มาเห็นนะบ่าวไก่ ตอนนั้น ตอนแรกที่บ่าวโบ้ได้มาก็บ่เคยจักเทื่อดอก ป๊าด งึดงอว่าเพิ่นสร้างได้จั่งใด เพิ่นสร้างไปเพื่อหยัง แล้วเพิ่นสิคุ้มค่าบ่ในการก่อสร้าง แม่น มื้อนี้บ่าวโบ้ก็เลยคิดว่าบ่าวไก่ได้มาเห็น อาจจะเป็นครั้งแรกของบ่าวไก่แล้ว บ่าวไก่มีความรู้สึกแนวใดในการมองเห็นครั้งแรก
มองเห็นครั้งแรกแบบตะลึงเลยว่ะ โอ้โห เพิ่นสร้างได้จั่งใดจั่งซี้พี่น้องเอ้ย
นึกว่าแม่นอีหยังวะติ
นึกว่าแม่นอีหยังพี่น้องครับ โอ้โห คือว่าเพิ่นสร้างไปนี่เพิ่นสิเอากำไรมาแต่ไส เอาเงินมาแต่ไสมาสร้าง คือยิ่งใหญ่อลังการแท้ๆ พี่น้อง โอ้โห ว่ะ
ทีแรกที่บ่าวโบ้เห็นนะ ก็คิดว่า เอ๊ะ เพิ่นสร้างถนนอีหยังน้อข้างบนนี่ เพิ่นสร้างไว้ใช้เฉพาะใช้พิเศษ พิเศษของบุคคลพิเศษบ่ ก็บ่คิดว่าเพิ่นจะสร้างให้รถแล่นทั่วไปได้บ่ วินาทีแรกที่ได้เห็นนะบ่าวไก่นะ บ่าวไก่คิดคือบ่าวโบ้คิดอยู่บ่
แม่นๆ คือว่ามีแต่คนรวยได้สิขึ้นใช้อยู่เทิงนี่เนาะ แบบเป็นคนมีฐานะแหน่จั่งซี้เนาะ จั่งสิได้ขึ้นไปใช้บริการอยู่เทิงได้พี่น้อง ค่าใช้จ่ายคือสิแพงขนาด บ่าวไก่คิดในใจนะครับ โอ้ยเนาะ ภาคภูมิใจกับคนไทยทั้งประเทศเด้ครับ สิได้หนทางสะดวกสบายจั่งซี้เนาะครับเนาะ แล่นรถแบบรถบ่ต้องติดข้างล่างเลยเนาะ
แล้วบ่าวไก่เคยคิดอยู่ว่า ถ้าเป็นทางด่วนยาวขนาดนี้ แล้วเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดฉุกเฉินแล้วเพิ่นจะมีการซ่อยเหลือท่วงทันได้จั่งใด เคยคิดอยู่บ่
คิดอยู่ว่าเวลารถเฮาเพอยู่เทิงนี่ รถเฮาพังอยู่เทิงนี่ เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะ แล้วเวลารถเกิดอุบัติเหตุ คือจั่งซี้ครับ ห้องน้ำห้องใน เวลามันไกลจั่งซี้แล้ว คนเฮาต้องเข้าห้องน้ำเด้บ่าวโบ้ มันสิมีห้องน้ำให้เฮาเข้าบ่เนี่ย โอ้
บ่ต้องห่วงเลยบ่าวไก่ เพิ่นก็ออกแบบมาเพื่อความปลอดภัย และเพื่อความสะดวกสบาย และเพิ่นจะมีเจ้าหน้าที่ของเพิ่นเด้บ่าวไก่ แล้วก็มีเบอร์โทรในการโทรเวลาฉุกเฉินจังซี่นะ ซึ่งเพิ่นออกแบบมาแบบอินเตอร์เลยแหละ แม่น ที่บ่าวโบ้เห็นเอาคิดว่าเช่นนั้นนะ
แม่นครับ
ป๊าด ก็ถือว่าทางด่วนตรงนี้นะบ่าวไก่ ยังบ่ทันสิ้นสุดเด้
ป๊าด
จะไปสิ้นสุดอยู่ที่บ้านแพ้ว อยู่ในเขตพื้นที่ของสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม
โอ้
น่าจะเป็นแยกปากท่อตรงตัดกับถนนหมายเลข 1 เฮ้ย บ่แม่นพี่น้อง <laughs> ถนนหมายเลข 4 เพชรเกษมที่จะมุ่งหน้าออกไปทางเพชรบุรี หรือว่าจะไปเลี้ยวไปทางราชบุรี นี่เบิ่งความอลังการ
แม่นครับ ป๊าด
ตอนนี้ก็ถือว่าฮอดถนนเอกชัยแล้วเด้บ่าวไก่
ป๊าด เอกชัยได้ยินแต่ชื่อเนาะ
ออนซอนบ่
เอกชัย มหาชัย
นี่แหละคือภาพบรรยากาศที่บ่าวโบ้อยากให้บ่าวไก่ได้เห็น
แม่นครับ โอ้ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ บ่าวโบ้เอ้ย ขอบคุณหลายๆ ที่พาบ่าวไก่มาเบิ่งมาชมเนาะ
ก็ถือว่าบ่าวไก่ได้เห็นแล้ว รู้สึกอิ่มบ่
อิ่มหูอิ่มตาครับ อิ่มหูอิ่มตา ประทับใจพร้อม โอ้
เอากะ
เกิดมาครั้งแรกในชีวิต
ก็ถือว่าบ่าวโบ้ก็สิบ่ถ่ายยาวเด้บ่าวไก่
เอา
เพราะมันสิยาวเกินไป เดี๋ยว FC มันสิเบื่อ
แม่นครับ
กะบ่าวโบ้เองก็สิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้พี่น้องเอ๋ย ก็ถือว่าภาพที่บ่าวโบ้เอามาฝาก ข้อมูลใดที่ผิด ข้อมูลใดที่บ่ถูก ก็ฝากทุกท่านคอมเมนต์เป็นแนวทางให้บ่าวโบ้กับบ่าวไก่ได้เรียนรู้เด้อพี่น้องเด้อ ด้วยความที่สนใจ ด้วยความที่มัก มาเห็นมาเบิ่ง เฉกเช่นมาเฮามักคือจั่งนักท่องเที่ยว
แม่นครับ
สำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ ก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ นี่สำคัญที่สุดเลย ขอน้ำใจจากคนไทย แล้วขอน้ำใจจากทุกท่าน
แม่นครับ เพื่อที่ต่อยอดให้
ต่อยอดให้บ่าวโบ้กับบ่าวไก่
แม่นครับ คือโฆษณานี่คือสำคัญกับเฮาสองคนอีหลีเลยพี่น้องครับ
แต่อีกสำคัญหนึ่งอย่าลืมไปสนับสนุนช่องบ่าวไก่ทางช่อง
บ่าวไก่พาทำแซ่บนัวเด้อครับพี่น้องครับ ฝากเด้อครับ ฝากช่องน้อยๆ ของบ่าวไก่ครับ
สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ สำบายดี บ๊ายบาย ไปต่อ ไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้โห